สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีคลิปนี้ เรามาทำข้าวคลุกกะปิไปวัดกันค่ะ
ในปิฎกนะคนที่เข้าใจธรรมะแล้วมักจะเปรียบพระพุทธเจ้านะ เป็นผู้จุดประทีป โดยหวังว่า คนซึ่งมันมีตามันจะมองเห็น ประทีปที่ท่านให้ไว้นะก็คือหลักของการปฏิบัตินั่นเอง คือศีลสมาธิและปัญญา แล้วตั้งอกตั้งใจรักษาศีลเอาไว้ให้ดีนะห้าข้อเท่านั้นไม่ต้องรักษาเยอะหรอก ในขั้นโสดาสกทาคาเนี่ยแค่ศีลห้าก็พอแล้ว จะฝึกตัวเองระดับพระอนาคาเนี่ยควรจะถือศีลแปด เพราะฉะนั้นอย่างพวกเรามันเป็นขั้นต้นๆของการปฏิบัติ ตั้งอกตั้งใจรักษาศีลห้าไว้ เราก็ต้องฝึกสมาธิ ละเลยไม่ได้การฝึกสมาธิไม่ใช่แค่ฝึกให้จิตสงบนะ สมาธิของพระพุทธเจ้าไม่ใช่มีแค่ความสงบ สมาธิ ที่มุ่งไปด้วยความสงบนั้นมีมาก่อนพระพุทธเจ้า พวกฤาษีชีไพรอะไรพวกนี้เขาก็ทำได้ ทำจนกระทั่งเกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ มีอภิญญา สิ่งเหล่านี้มันมีมาก่อนพระพุทธเจ้าอีก ในสมาธิของพระพุทธเจ้าเนี่ย คือความตั้งมั่นของจิต เป็นสภาวะที่จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัว เราต้องพยายามฝึกนะทุกวันทุกวัน ว่าจิตของเรานั้นมีธรรมชาติร่อนเร่ ไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจตลอดเวลา เดี๋ยวก็หลงไปดูรูป หลงไปฟังเสียงหลงไปดมกลิ่นหลงไปลิ้มรสหลงไปรู้สัมผัสทางกายหลงไปคิดนึกทางใจ เนี่ยจิตเรามีธรรมชาติคุ้นเคย ที่จะร่อนเร่ไปเรื่อยๆเราต้องมาฝึกสมาธิ สมาธิก็คือสภาวะ ซึ่งจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อไหร่ลืมตัวเองลืมกายลืมใจเมื่อนั้นฟุ้งซ่านไม่มีสมาธิ เมื่อไหร่เพ่งกายเมื่อไหร่เพ่งใจมีสมาธิ แต่เป็นสมาธิธรรมดาไม่ใช่สัมมาสมาธิที่พระพุทธเจ้าสอน สมาธิสงบนะเราเพ่งกายก็สงบเพ่งใจก็สงบ มีสมาธิของพระเจ้าไม่ใช่แค่สงบ สงบด้วยตั้งมั่นด้วย ตั้งมั่นก็คือไม่หลงไปไม่ไหลไปนะ เป็นภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว เราต้องฝึก พอจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเราถึงจะเจริญปัญญาได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสัมมาสมาธิ ไม่มีทางที่ปัญญาจะเกิดขึ้น งั้นที่หลวงพ่อจำชี้จำชัยพวกเราเรื่องของสมาธิพูดมากเลยนะ เรื่องนี้ มันคือสิ่งที่ ฆราวาสเนี่ยขาด พ่อพูดมาตลอดนะสิ่งที่ฆราวาสขาดเนี่ย สมาธิไม่ถูกสมาธิไม่พอเนี่ยอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือความต่อเนื่องของการปฏิบัติ ถ้าสมาธิถูกต้องแล้วเพียงพอแล้วนะ ก็ต้องเดินปัญญาต่อให้ได้ไม่หยุดอยู่แค่สมาธิใช้ไม่ได้ นี่สู้กิเลสไม่ได้จริง
ต้องลองชิมก่อนนะคะ อืม
ผู้ชายน่ะอ้วนพี่ไม่เห็นเขาไม่ได้เขาไม่ได้ออกมาสวดมนต์พี่ยังไม่เห็นเขาหรอกคนที่ไม่ได้ออกมาสวดมนต์น่ะนะ แต่เขาบอกอยู่ว่าเขาผสมสารกัญชามันก็ยังไม่รู้ว่าเขาผสมแบบไหนเดี๋ยวต้องส่งหลวงพี่ไป มีกระเท้ากระปุกแล้วเขาหนึ่งช้อนชาใช่หนึ่งช้อนชา สามร้อย
ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็คลุกใช่ไหม ข้าวยังร้อนอยู่เลย น่าจะได้แล้วแหละ พอแล้ว
อย่า
อืม
ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้ง ลาพุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการทำข้าวคลุกกะปิมาวัดกับป้าชี อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ